สวัสดีครับวันนี้มาเปรียบเทียบแนะนำนะครับผมราคางบไม่เกิน 12,000 นะครับผมก็ตัวแรกเป็น Samsung นะครับ A35 5G เนาะ นะให้ดูในเรื่องของตัวออกแบบดีไซน์นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นฝาหลังขัดเงานั่นเองนะครับของแบรนด์ Samsung เนาะ ตัวเครื่องไม่โค้งนะครับ นะฮะหน้าจอตรงตัวนี้นะฮะกล้องหลังเนี่ย มีทั้งหมด3ตัวนะครับผมนะ50ล้าน8ล้านแล้วก็5ล้านนะครับนะฮะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้มา13ล้านนะครับผมแบบเจาะรูเนาะ นะครับตัวนี้มาพร้อมกับแรม828 กิกเลยนะครับผม นะฮะแล้วมาพร้อมกับ CPU ตัว Exynos นะครับ1380นั่นเองนะครับ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยให้ 5,000 มิลลิแอมป์ตัวนี้นะรองรับ fast charge 25 วัตต์นะครับผมนะส่วนหน้าจอเนี่ยเป็น Super AMOLED นะครับ ตัวนี้อยู่ที่120 เฮิร์ตซ์นะครับ 1080 คูณ 2340 นะฮะ จอเป็น Super AMOLED เลยนะฮะสีสันสวยแล้วนะครับจอ Samsung เนาะ นะครับ การถ่ายวิดีโออะไรค่อนข้างจะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรสวยเลยนะฮะ นะครับไม่ต้องพูดเยอะนะฮะแบรนด์ Samsung เนาะ ก็รู้กันอยู่ นะครับว่า เจ้าตลาดอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะกล้องหลัง นะครับไม่เปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ งานวิดีโอ นะครับงานวิดีโอนะฮะ นะครับผมนะฮะ หมดเพิ่มเติมก็อยู่ในนี้นะครับผมนะครับไม่พูดเยอะนะฮะก็ พามาแนะนำนะครับว่างบ 12,000 เนี่ย นะเปรียบเทียบก็ว่าระหว่าง Samsung นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกตัวหนึ่งเป็น realme 13 plus นะครับ 5G ราคาเดียวกันเลยนะครับผมว่าเพื่อนๆเนี่ย ชอบแบรนด์ไหนชอบสเปคแบบไหนอย่างเงี้ยฮะ นะฮะอันนี้ก็การถ่ายแบบ Portrait นะฮะถ่ายบุคคลนะครับผม นะ Full เต็มจอนะครับ นะฮะจอสวยแล้วนะครับจอสดมากเลย Samsung นะครับ Super AMOLED นะฮะ นะจอพวกนี้รองรับ10 บิตอยู่แล้วนะฮะ 1,000 ล้านสีเนาะ นะฮะจอของเจ้าตลาดเองอยู่แล้วนะฮะ Samsung ไม่มีผิดหวังแน่นอนส่วนกล้องหลังก็ มีเลนส์วายนะครับผม8ล้านพิกเซลแล้วก็ตัว Depth Sensor นะครับ2ล้านเนาะ แต่ว่าความละเอียดเลนส์หลักเนี่ยที่50ล้านพิกเซลนะครับผมนะครับให้ดูราคานิดนึง นะครับราคาที่ 11,999 บาทนะครับ นะฮะ CPU เป็น Exynos 1380 นั่นเองนะครับผมนะฮะ ใช้งานไหลลื่นแน่นอนเนาะ ตัวนี้ก็มีหลายสีนะมีสีขาวมีสีชมพูด้วยนะครับ แล้วก็รองรับถ่ายวิดีโอ 4K ด้วยนะครับผม นะครับ ถ่ายวิดีโอ 4K ได้เลยเนาะตัวนี้ นะครับ นะฮะเราเลือกได้เนาะ นะครับผม ถ้าเราเลือกได้เนาะ นะ A35 5G นะครับ นะครับ ราคาตามนี้เนาะ นะฮะก็เดี๋ยวพารับชมอีกตัวหนึ่งเป็นตัว realme นะครับ นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งเป็น realme 13 5G นะครับราคาเดียวกันเลย 11,999 บาทนี่นะครับ ตัวใหม่ของทางแบรนด์ realme เขาเลยตัวนี้มีทองกับดำนะครับ นะฮะดีไซน์ออกแบบข้างหลังเป็นสีด้านนะฮะ speed design เลยเน้นความเร็วแรงเป็นหลักนะฮะ หน้าจอบาง นะครับไม่หนานะครับจับถนัดมือนะครับนี่ จอเป็น Super AMOLED เหมือนกันนะครับตัวนี้ นะฮะจอ OLED เลยนะครับ ค่าความละเอียดเนี่ย1080 x 2004เลย120 เฮิรตซ์นะครับ แรม8 256นะครับตัวนี้นะฮะแล้วก็ CPU เป็นตัว Dimensity 7300 Energy เลย นะครับสถาปัตยกรรม4นาโนเมตรเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเรื่องของตัว performance เล่นเกมเนี่ย รันคะแนน CPU เนี่ย Antutu Benchmark เนี่ย 750,000 เลยนะฮะ Octa Core 2.5 นะครับผมนะครับเนี่ยฮะ แรมพัดในตัวได้อีกนะครับ มี GT Mode ด้วยเนาะ ตัวนี้น่าจะเหมาะเล่นเกมนะครับผมนะฮะ การันตีเคลมไม่ว่าเล่นเกมไหลลื่น 90 เฟรมนะครับ นะฮะ มีมาตรฐาน TUV Rheinland แล้วก็ได้เรื่องของลำโพงคู่ กันน้ำด้วยนะครับผมตัวนี้ กันน้ำกันฝุ่นด้วยนะฮะ ชาร์จไว 80 วัตต์เลยลำโพง 2 ตัวนะครับ นะฮะ นะครับผม กล้องชัดอยู่แล้วล่ะเป็น Sony นะครับ ตัวนี้เซ็นเซอร์เป็น Sony เลยนะครับผม นะครับ นะฮะ ถ่ายวิดีโอ นะครับก็รองรับในเรื่องของการถ่าย 4K ด้วยนะครับ นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ตั้งค่านิดหนึ่ง สำหรับตัวของ realme นะฮะ ดูรายละเอียดไส้ในนิดนึงเห็นไหมครับ รันอยู่บน realme UI 5.0 นะครับ RAM 12 สามารถขยายในตัวได้ 14 นะครับ แล้วก็ความจุเป็น 256 เลยนะครับ สแกนลายมือบนจอเลยนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวเทคโนโลยี Ultrasonic นะฮะ เป็นพวก Fingerprint สแกนบนจอนะครับผมนะ Ultrasonic จะเป็นในเรื่องของตัว Flagship นะฮะ อย่างตัวRealme GT 7 Pro นะครับผม แล้วก็ตัว iQOO 13 5G พวกนี้นะครับ เป็นต้นเนาะ ที่ใช้ตัว Snapdragon 8 Elite นั่นเองนะครับ นะฮะหรือ OnePlus อย่างนี้นะฮะ ตอนนั้นจะแม่นยำกว่าปลดล็อกเห็นว่า 0.1 วินาทีนะครับผม นะฮะ นะครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงเนาะให้ดูก่อน นะครับ กล้องหลังก็ความละเอียด 50 ล้าน 2 ล้าน ส่วนกล้องหน้า 16 ล้านนะครับ แบต 5,000 มิลลิแอมป์เนาะ นะครับ ก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ระหว่าง Samsung A35 นะครับ กับตัว realme 13 plus 5G นะครับผมนะฮะราคา 11,000 เท่ากันเลยนะฮะว่า เพื่อนๆชอบ ตัวไหนเป็นพิเศษหรือเน้นถ่ายรูปหรือเล่นเกมนะครับ ก็ลองตัดสินใจดูนะฮะก็ วันนี้พามารับชมแล้วก็แนะนำสมาร์ทโฟนให้เพื่อนๆนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ สวัสดีครับ